ก้อยทาริกาคลั่งรักหลานแฝดกับความแปลกที่ต้องทำให้หลานก่อนนอน ยิ่งโตยิ่งน่ารักจริงๆค่ะสำหรับน้องแฝดน้องโอบน้องอารี ลูกฝาแฝดของนางเอกสาวจ๊ะจิตตาภาแจ่มปฐม กับสามีหนุ่มเอิญนิธิภัทร์เอื้อวัฒนสกุล โดยเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆและพัฒนาการของน้องๆผ่านอินสตาแกรมแม่จ๊ะอยู่บ่อยครั้ง แต่วันนี้เราจะพาไปอึ้งกับความเปย์หลานจากคุณย่า แม่ก้อยทาริกที่คลั่งรักหลานแฝด ยอมทุ่มหมดหน้าตักโดยแม่ก้อยเปิดใจผ่านสื่อไว้ว่าแม่ชอบเห็นหลานยิ้มเวลาเขายิ้มโลกมันสดใส เป็นยาใจให้คนอายุใกล้เจ็ดสิบอย่างเราหลงหลานหลานน่ารักมากจนคุมตัวเองให้ไม่หลงรักหลานไม่ไหว เวลาแม่ไปจะไหนก็อยากจะรีบกลับบ้านมาเจอหน้าหลาน เห็นเขาเล่นหรือเขานอนหลับก็ยังดี เรื่องช้อปปิ้งเห็นอะไรน่ารักหลานน่าจะชอบก็ซื้อให้ไม่หยุดความแปลกอยู่ที่ชอบซื้อของให้หลานก่อนนอน ไม่งั้นจะนอนไม่หลับ พูดถึงเรื่องอนาคตหลานหลานเขาอยากจะเป็นอะไรอยากทำอาชีพไหนอยากเรียนอะไรแม่ได้หมดพร้อม support เต็มที่ เงินในบัญชีมีเท่าไหร่ทุ่มไม่อั้น เรียกได้ว่าเป็นคุณย่าสายเปย์มากๆเลยจ้า แถมยังเฟี้ยวได้ใจลูกหลานสุดๆไปเลย